สวัสดีครับตอนเช้านะครับ เป็นวันที่ 4 นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่หาดเทียนบีชรีสอร์ทนะครับ ตื่นมากับเช้าที่แบบ ฝนตก <laughs> ตกทั้งวันตกตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นหลังจากเราดำน้ำเสร็จนะครับ นี่ดู ที่พักเราก็อยู่หน้าหาดเลยนะครับก็ยังไม่หยุดตก เดี๋ยวคงจะดำน้ำเล่นแถวนี้นะครับไป ดูว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างไป Let's go เดี๋ยวเราไปทานข้าวนะครับ ไปดูไลน์อาหารบุฟเฟ่ต์ของนี่เป็นไง ไปดูกัน อุตส่าห์จะมารีวิวโรงแรมเป็นไงล่ะ ตกทั้งวันทั้งคืนไม่ได้รีวิวอะไรเลย เนี่ยลุยฝนนั่นแหละ ลุยฝนเที่ยวเนี่ยดีกว่า ไม่งั้นอยู่ห้อง เปื่อยแย่ครับไปลุยกัน เกาะเต่า in the raining แล้วกัน
Later.
เราลองไปดูปะการังในส่วนของหน้าโรงแรมนะครับ ว่าจะสวยหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน เห็นมันเป็นสีดำๆอยู่ นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะ
Moments later.
ลองดู
Opening night.
นะครับ ทอดมันปลานะครับ ต้มยำกุ้งแล้วก็ยำเนื้อย่าง อ๋อที่ห้องพักเราครับ นี่ครับ ไปดู ห้องน้ำครับห้องส้วมห้องส้วม อ้าวแล้วห้องน้ำไหนอ๋อห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ห้องน้ำฝั่งนี้ห้องน้ำ ตรงนี้ครับ
The next day.
คือมันตกทั้ง2วันเลยครับ ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่รีสอร์ทอ่ะตอนนี้จน กลับไปที่ท่าเรือดีกว่านะครับ เพราะว่าเตรียมที่จะกลับตอนบ่าย 2:45นะครับ แล้วเจอกันที่ท่าเรือ ไปเดินทางกลับสู่กรุงเทพกัน Let's go.